ครับเอาไข่เหมือนเดิมครับ
แป้นมาเลยครับแป้นให้
เรือลง ลืมเอารีโมทมารีโมทกล้อง กดมันนะอันนี้
แสดงว่าไม่ได้ออกงาน
ครับ
ไม่ได้ออก
เรือลงครับ
ซ้ายกันนะไม่เจมนะครับเดี๋ยวเผื่อเรือใหญ่เข้ามา
โอ้ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ30-40 โลเลยเหรอ โหใจคอ
เน่านะ
ครับเดี๋ยวลากปลาไหลเหมือนเดิมครับ วิ่งปลาไม่โดนโฉบเลยครับ หาปลาเหยียบก่อนเดี๋ยวซาบิกิเอา หาปลาเหยียบก่อนครับ หินครับน่าจะเป็นหิน น่าจะเป็นหินครับ ขาดหนึ่งตา เดี๋ยวดูก่อน อุ้ย ได้ลูกปลาสากครับ วิดวิว แถวเลย ลูกปลาสากมาอีกแล้วครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับ ขังก่อน ตอนลากมามีปลาโดดด้วยครับ แต่ว่า ผมพยายามลากผ่านกองปลาโดดก็ไม่โดนเลย น่าจะมีปลาใหญ่ไล่ปลาโดดปลาเล็กโดดอยู่ แต่ก็ไม่โดนเลยครับ เดี๋ยวจอดหมายแล้วก็ หาปลาเหยื่อแล้วก็ลองเล่นหน้าดินดูครับ เนี่ยไม่กินนะแต่หนืดๆเนี้ยสงสัยจะเป็นลูกไอ้สากอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ ปลาเล็กผมปล่อยหมดครับไม่เก็บไว้อะ ปล่อยหมดครับ เหลืองขมิ้นครับ ปล่อยครับ เอาเฉพาะปลาที่กิน เหลืองขมิ้นตัวใหญ่ๆก็กินอยู่ครับ แต่ตัวเล็กก็ปล่อยฮะ เกล็ดมันเยอะครับเวลาทำตัวเล็ก แล้ว มันยุ่งยากนิดนึงครับเกล็ดมันเล็ก ถ้าทำปลาใหญ่มันจะง่ายกว่า ผมจะเอาลูกไอ้สากเกี่ยวห้อยสายไว้ เดี๋ยวนะครับ ขอเคลียร์สายแป๊บหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวให้สายไว้เลยครับ เมื่อกี้ผมเอาซาบิกิลงไปตกลงไปแล้วจะปั๊บปั๊บเหมือนมีอะไรฉกปุ๊บขาดสองเส้นละ ผมว่ามันต้องมี ปลาอยู่ครับปลาใหญ่อยู่ นี่นะครับ เขียนลักษณะนี้ครับ ห้อยสายไปเลย ได้ไหมนะครับลูกไอซาครับ ได้สักสองสามตัวก็ดีครับ โอ้ร้อนมากครับวันนี้ <laughs> ปลาไม่มีปลาเยอะนะแต่ไม่ค่อยฉวยแปลก มีเดิงมาเรื่อยๆครับเนี่ยผม ต้องคอยดูครับกลัวอยู่ ครั้งที่แล้วโห พายุฝน โอ้ย ลูกเก๋าครับปล่อยครับ เล็กจัด กินซะลึกเลย ติดถุงมืออีก อะไร <laughs> ไม่ต้องการ ทำอย่างไร ไม่กล้าจับด้วย ปล่อยครับ หนามพองรอบตัวเลย
ครับผม
อะไรนะหมู ใสสวยเลย ระวังหลุดนะครับ โอ้ใสสวยไหนโชว์มึงนะครับ โอ้ เต็มหน้า
ครับ คายัคหลังคาที่โมดิฟายหลังคาครับ
ดังรกอะลำเนี้ยรกมาก
นี่ครับ ไม่ร้อนครับ
สบายสบายครับชิวๆเลยวันนี้
ชิวๆเลย มีเบาะสบายอีกเบาะที่ซื้อมาใหม่ อ๋อ
เบาะเดิมครับเบาะเดิมเลย
เบาะเดิมเหรอ
เบาะเดิมครับ
อ๋อ
มาพร้อมเรือเลยเขาเรียก king seat
คิงซีด อันนี้ก็ ชื่ออะไรนะยักก้าแอทแทกอะยักแอทแทกอะ
ยักษ์ ยักษ์เอ็กซ์
แล้วก็ถ่ายโกโป มอเตอร์ไกด์ฮะ ใส่เหยื่อลอย
อันนี้ทำเมื่อเช้าเลยเนี่ย
<laughs> แจ๋วแจ๋ว ทุ่นอย่างนี้แจ๋วเลย ใช้โฟมบางทีมันยุ่ยนะ
ใช่ครับ หาอะไรไม่ได้ครับ เมื่อเช้าหาอะไรไม่ได้เลย
แจ๋วแจ๋ว
ใช้ทุ่นเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะโอเค
อุ้ยดีเลยทนอย่างเงี้ย ยาวเลยอ่ะ ขอตูดเจาะรูด้วย
ใช่
น้ำเข้า
ให้น้ำเข้าครับ ไม้เซลฟี่ครับไม้เซลฟี่
<laughs> หนักหน่อยแต่มั่นคง <laughs> เรือนะหนึ่งลากเข้าฝั่งครับ4 ลำ ปั่นกลับอีก2 ลำอยู่ข้างหลังเลย เดี๋ยว โกเทน <laughs>
เป็นน้ำเป็นไงบ้าง
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้ อ๋อยังดียังได้
ยังดียังดี <laughs> เปิดฉลก ครับ น้าเหลิมได้ไหม นอนแห้วเหรอ ได้ไหมมีโชว์ไหม ว้าว 4-5 ตัวโอ้เยอะนี่
น่าจะ10ได้อยู่ครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่
ก็เทียบเรือใดอยู่เมื่อกี้
อ้าวเหรอ โหลเท่าไหร่ ได้ไหมได้ไหม
10 กว่าตัวครับ อยู่นู่นอยู่ในถังน้ำแข็ง
ขอชมขอชม โอ้สวยงาม ของน้านะฮะชื่อน้าแล้วนะครับ
วิมครับ
น้าวิมนะ ของน้าวิม10 กว่าตัว แล้วเหลิมมา
ตอนมานี่แหละเต็มตัวเลย
ไหนมาโชว์ของน้าเหลิมอ่ะ น้าเหลิมกี่ตัว
สามเองนะ
โอ้3นี่ก็ได้3มื้อนะมื้อละตัว หลุด
หลุดไปมีตัวใหญ่ๆนี่
อ๋อ
หลุดมักใหญ่เสมอ
เอา
นี่ถ้าตัวนั้นขึ้นมานี่น้ำทะเลลดลงมา2 เมตร
นั่นเลย
แจ๋วเลย
หาชิ้นเลยนะ
โอ้ไม่เล็กนี่
ไอ้เนี่ย
อ๋อใสสวยใสสวย
เล็กน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ยมีปลาด้วย
เก๋ามีเก๋า ได้กับข้าวมื้อแล้วล่ะ
โอ้ยน้ำมันเข้าสู่ฝามันหนักแท้
อีก2ลำนั่นพี่ตีกับน้าเล้งใช่ไหม
น้ำเข้าเพียบ
เยอะดิ10 กว่าตัว
ว่าหมายคาขึ้นเหรอพี่
ฮะ
หมายคาขึ้น หงายใช่ไหมครับ
ความหงายปกติครับขึ้นอย่างนี้เลย
ดันหน่อยดันหน่อย ทยอยเก็บกันไปครับเรือ นี่2ลำอันนี้ลำหนึ่ง ทยอยขึ้นรถกลับบ้านครับ เดี๋ยวรอจับฉลากครับ จับฉลากเสร็จก็ติดตัวกลับบ้าน
ไม่แล้ว
ทหารผม
เบอร์ใครอะใครเป็นเบอร์อะไรอะ
พอดีเลย ไม่ครับอันนี้นาเล็กจับมาแล้วก็เดี๋ยวจับชื่อเลยครับเมื่อกี้
อ๋อเอาเขียนชื่อไปแล้ว
ครับผม5 รางวัล
น้าเหลิม
โอ้นั่นเหลือมกุ้ง ตัวม่วงอ่ะ
เหลืองกุ้งโอ้โหเด็ดเลย
นาเล็กตั้งค่าไว้ตั้งค่าไว้เดี๋ยวจะได้ไปเบิก
ครับกุ้ง
อย่ามาปีใหม่นะครับ
เดี๋ยวมาตัวใหม่ครับ
เดี๋ยวผมเอากล้องเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ต้นผมรบกวนหน่อยก็ได้พี่
ได้
เดี๋ยวเอากล้องนาเล็กมาแล้ว เอาครับพี่หลอม
โอเคครับ
ครับ
เอาละครับหนึ่งสอง
โอเคครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
พี่แหลมนี่ได้แจกอะไรครับพี่
เอาหมวกอ่ะ
หมวกครับผม พี่แหลมจับให้เพื่อนเลยครับ
เจอ ต้นครับ
โอ้น้าต้นได้หมวกแล้วครับ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ถ่ายสิ
หนึ่งสอง
ครับผม
อ๋อต้นถ่ายวิดีโอไว้
ครับ
เป็นเฟรมใหม่
แนะนำครับ
ขอแนะนำไปแล้วเดี๋ยวผมเอาตามไปให้ครับ พี่ก็จับ เพีย
เราจะแจกอะไรครับ
แล้วต้นแจกอะไรครับ กระเป๋าครับ ไหนนะแนะนำ
นวิน
น้ำเยี่ยมอ๋อนี่ครับ ได้ถุงกันน้ำมาดีครับ
เป็นไฟล์ใหม่แล้วนะเมื่อกี้ผมส่ง
เดี๋ยวเอาผ้านี้
ได้ครับ
เปลี่ยนใหม่พอดีเลย
เข้าน้ำเข้าหมดเลยวันนี้
ครับผม
พอดีเลย
พอดีเลย
ครับพี่เวมจับให้เพื่อน
ใส่ถุงซิปโอ้โห
ภาวนาไม่ให้ได้ถุงกันน้ำเพราะโคตรเยอะ
กล้องไง กล้องเหยื่อเป็นนะพี่
ถุงกันน้ำอ่ะของผมอ่ะ
โอ้
ไม่อยากได้แล้วเยอะที่เป๋งเลย
ได้
อ๋อนั่นนะ
น้ำ
พี่แจกอะไรครับ
เอาเชือกไปแล้วกัน
มันคือ
อะไรวะ
สายรัด
ใส่แล้ว
สายรัดของนานะครับ
อ่า
ไทยรัฐแจ๋ว
ครับผม
เหลือกุ้ง
เนี่ยเหลือกุ้ง น้ำหมูกับตาเล้งครับ
เอาน้ำหมูจับเลยครับ
ตีตับกุ้งเลยแล้วกันครับ
อ๋อกุ้งอันเดียว
ใช่
อ๋อครับ
กุ้งยามาชิตะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ใครชนะครับ
ผมชนะ
ซื้อเองแจกเองปะเนี่ย
เลยครับ
ครับ
โอ้ย ยามาชิตะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมอันนี้ขออนุญาตให้น้ำหมูแล้วกันครับ
โอ้แพงกว่านี้อีก
อุตส่าห์มา เอาน้ำหมูฮะครับผม
ครับ แจ๋วเลยอยากได้เชือกรัดอยู่พอดีเลย
อันนั้น600น่าเชื่อ
นาเล้งมีเยอะแล้ว
ผมมี8 เส้น
ครับงั้นสลายโต
ครับขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับครับ